ผัดพริกแกงให้หอม พริกแกงเผ็ด มา ได้ที่ละ เอาหมูลง วันนี้ทำเยอะนะคะ ดูหม้อแกงเรา เดี๋ยวเราจะเติมใบมะกรูดนะ ก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำปลา รสดีสักหน่อย ใส่ใบมะกรูดฉีกนะ ฉีกค่อนข้างละเอียดเลย จะใส่กะเพราด้วย และแล้วเราก็ได้แกงเผ็ดหมูใส่มะเขือนะคะ เนี่ยเห็นไหมใบมะกรูดฉีก ใส่น้ำตาลปี๊บใส่น้ำปลาใส่ พริกแกงเผ็ดเนาะ แล้วก็ รสดีหน่อยหนึ่งจ้ะตอนนี้จะเติมกะเพราแล้ว ตอนนี้มันเละเทะ ไฟก็ไม่ต้องแรงมากเท่าไหร่ ไฟกลางๆนะ พี่น้องเบิ่งเบิ่ง หอมปันขัวปลาไหลพี่น้อง แต่ว่ามาอยู่กรุงเทพ40 กว่าปีแต่ไม่ได้กิน ปลาไหลหรอกเพราะว่าเรากินแต่ปลาไหลบ้านนอกก็ที่พ่อเราหามาน่ะแต่ปลาไหลในกรุงเทพไม่รู้เลย ยังไม่เคยกิน ทำหลายหลายพี่น้อง แต่ว่าตักพอสมควรพอเนาะ หมูเกือบ2 กิโลน่ะ พอทำมั่งเนี่ยอันนี้ ทำตอนใหญ่ๆเลยทำเองกินเองอยู่คนเดียว ติดคอกับติดอยู่คนเดียวเนี่ยพี่น้อง กินอาหารอย่างเดียว ต้องประหยัดนะ อย่างเดียวพออย่าไปกินหลายอย่าง วันหนึ่งก็กินตั้งหลายรอบมันกินหลายอย่างกินไปเรื่อยๆ บรรยากาศดีจ้ะ Good weather มา จัดการเลย หมูผัดพริกแกง ใส่มะเขือ ทำ ตอนใหญ่มากเลย ไม่มีเวลาหั่นว่ะ น้ำขลุกขลิก อร่อยมากเลย ก็ทำตามคนอื่นแหละพี่น้อง สมัยอยู่บ้านนอกอยู่กับพ่อกับแม่ก็ไม่เคยทำดอกแกงแบบนี้ มีแต่ผัดกะเพรานั่นแหละ แกงปลาอะไรก็ว่ากันไป ชอบมะเขือหลายๆเนาะ พริกแกงเผ็ดนะพี่น้อง เขาทำสำเร็จรูปเนาะ แต่คาดว่า ก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียม คาดว่านะ อาจจะมีกะปิ นิดกระชายหน่อยหรือเปล่าขมิ้นด้วยคาดเดานะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน อร่อยอร่อยหย่องเอ้ย เอาลูกโดด เผื่อพี่เผื่อน้องอะ เผื่อเพื่อนๆด้วยเนี่ย เผื่อคนชอบเพชรไหม ฮ่าฮ่าลูกโดด <laughs> ขาดไม่ได้คือใบมะกรูดฉีกด้วยพี่น้องใบมะกรูดฉีก น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บ ว้าว อร่อยจริงๆ ถ้าหยอดกะทิอีกสักหน่อยนี่อาจจะนัวไปกันใหญ่ โอ้ยพอเถอะ ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง กินต่อเดี๋ยวนี้แหละ บอกกินยังไง โอ้ เรามีเทคนิคในการดื่มนะน้ำเราดื่มได้อะเออ <laughs> อร่อย อร่อยพี่น้องทำง่ายๆนี่แหละนี่ มีพริกแกง มีน้ำมันผัดพริกแกงหมูลงผัด นั่นน่ะมะเขือ ใส่น้ำปลา น้ำตาลปี๊บใบมะกรูดฉีก แค่นั้น เออรสดีหน่อยนึง เออ นั่นแหละ อร่อยมาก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 เออ แล้วก็ใส่ใบกะเพราด้วย เออ เราอยากใส่เนาะบางคนอาจจะไม่ต้องใส่ บางคนอาจจะใส่ใบโหระพา ก็ได้หรือเปล่า เออ ก็ว่ากันไป เพราะว่ามะเขือกับโหระพาเนี่ยมันก็เข้ากันอยู่นะ <coughs> โอ้จะสำลักแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye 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 bye.